เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคว่ำ ตีดังด้วยนะเขาอ่ะ
ตีมือพี่ภูมินี่ตีนี่ตี
แม่แม่มันจะกัด
ก็ให้มันกลับไปสิ
เพชรภูมิ
แม่
แม่ยังไม่กัดมันเคย
สอนมัน
เดี๋ยวมันเคย
ทางนี้ดีกว่าสีซีดเลย
น่ะเห็นไหม แล้วพอทีนี้มันก็จับกัดมันเคย
ดูดูตาดูตาดูตามึงจะไปยันหัวน้องทำไมล่ะ
มันง้าง อย่าไปง้างลูก อย่าไปง้างหัวน้องแบบนั้น
หมอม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 หมอแล้วยกล้อยกเดี๋ยวยานมให้ยานมให้เดี๋ยวเดี๋ยวยานม
ดูยกล้อเลย มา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 
เดี๋ยว
มามามา
ปุริอย่าไปยก
เอาออกเลยป้อนยา
แล้วปู่ปู่ปู่ก็กลัว
อ้ำหม่ำ
กลัวหลานกัด
เดี๋ยวมันอ้วก
ตี
เดี๋ยวหนูจะป้อน
เอาวะเอาวะ
มันจะกัดยาก
เอา หัวสั่นหัวสั่นหัวสั่นเลย
มันฉี่มันฉี่เป้า
มาหาแม่
สมน้ำหน้ามันหัวสั่นเลย
มันกัดมันฉี่